ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากินอีกแล้วครับพี่น้องขาอาหารบ้านๆเรานี่แหละครับพี่น้องขาก็มี ป่นเหมือนเดิมนะคะเนี่ยป่นนะคะพี่น้องขา มีป่นก็มีผักนะคะพี่น้อง นี่ผักบุ้งนานะคะพี่น้องขา แล้วก็ ต้มปลานิลต้มขมิ้นครับพี่น้องขามาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวด้วยกันจ้ะ มาเย็นค่ะวันนี้ค่ะ โอ้ย มาเย็นจ้ะพี่น้อง มาค่ะ พี่น้องจ๋า ตรงทองมันก็ก้างเนาะ ข้าวสวย ต้มขมิ้น ป่น อยู่ใจกราวอยู่ใจกราว อันเช้าไปยมโอ้ย ปลาค่ะ ปิดประตูหน้าบ้านได้แล้ว ประตูหน้าบ้านเอากับข้าวไปให้มัน กับข้าวนั่นนะเนี่ยใต้เนี้ยแล้วก็ตรงนั้น นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมในจานอ่ะยกไป ยกไปแล้วไปเทข้างนอก ได้หก อร่อยพี่น้องมาเด้อค่ะ อาหารบ้านๆเรานี่แหละ ปลานิลต้มขมิ้น กินคนเดียวค่ะไม่ได้ช้อนกลางนะครับพี่น้อง ปิดประตูหน้าบ้านอย่างลูก ปิดแล้วต้นไม้อันนี้เพราะว่าหมามันจะเข้า
ปิดแล้ว เอาบังแล้ว
แมวไม่สบายตัวหนึ่งครับพี่น้อง ลูกมันนะคะ กับข้าวก็ไม่กิน 3-4 วันแล้วพี่น้องค่ะแต่สัญญาป้อนนมป้อนน้ำนะ พี่น้อง แล้วให้กินยา สัญญาไม่เข้าใจเขาเป็นอะไร จะไปหาหมอแต่ก็ไม่มีตังค์พี่น้อง เหมือนเขา มันปอดจะบวมหรือเปล่าไม่รู้ สัญญาสงสารมากเลย กินไป นั่นดวงนั้นนะเปิดได้นะดวงนั้นนะดวงหน้าประตูอ่ะ เออ ก็กินแบบนี้แหละครับพี่น้องมีอะไรก็กิน แต่น้ำพริกขาดไม่ได้ คอยได้นิดหน่อย ก็ยังดี เนาะ จริงค่ะ วันนี้อากาศร้อนค่ะ ฝนตกอากาศก็เย็น อากาศร้อน อบอ้าว น้องจ๋า บ้านเราไม่มีอะไรกิน ดีๆหรอกก็อย่างนี้แหละพี่น้องอร่อย ได้แค่นี้ก็กินโอเคแล้วไม่ต้องหาอะไรมากมาย มีผักมีน้ำพริก ก็เก็บมา นี่ก็ที่สวน เก็บมาไหมครับ ข้าวของแพงมากพี่น้องค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ <coughs> แมวซันย่าโรคมันอ่ะ ก็เป็นเดือนแล้วนะ แม่มันไม่ยอมให้กินนม ไม่เข้าใจอ่ะ เราก็ไม่รู้เนาะ แล้วฝนตก 2-3 วัน ก็อยู่ข้างนอกอ่ะอยู่ ตรงชานบ้านก็ทำโน่นทำนี่ให้อยู่อ่ะ ผ้าห่มก็มีเนาะ ให้เธอนอน แล้วเธอก็แบบว่าเป็นไข้หายแล้วทีหนึ่งแล้วเป็นอีก เนี่ยโทรมอยู่เลย สงสาร สงสารเขาอะพี่น้อง พันวิเชียรมาศด้วย ไม่ใช่ใส่ขมิ้นอย่างเดียวนะคะ ใส่อะไรนะ ผักแยงด้วย หอม วันนี้กินแค่นี้แหละพี่น้อง อร่อย กินปลา ทุกวัน หมูก็แพง บอกเลยว่า อร่อย อร่อย ฉ่ำ ปลา อิ่ม โอเคครับพี่น้องค่ะก็นิดหน่อยๆนะคะมากินข้าวพร้อมกันนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สัญญาขอลาจากก่อนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีจ้า